อันนี้เราก็มาคุยกัน นะเป็นเล่นๆเป็นอุทาหรณ์นะพอเป็น เผื่อแผ่กันฟังเป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นอะไรตามที่ได้ฟัง ญาติโยม บ่นให้ฟังว่าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย เกิดมันยิ่ง นะไม่มีธุรกิจการงานอะไรมันก็ว่างการงานอะไรมันก็ไม่มี มันเหมือนหดหายไปหมด สมัยก่อนก็เคยเปิด ร้านค้าอาวุธอาจจะค้าปืนค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ คงจะหยุดเส้นทางนี้แล้วก็เปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นอาชีพ ที่มันเหมาะสม ไปทำธุรกิจทัวร์แล้ว ก็พยายามทำอยู่การที่ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมเนี่ยเราเลือกถูกแล้วเป็นสัมมากัมมันโต การฆ่าอาวุธฆ่ามนุษย์ฆ่าอะไรแต่มีอะไรเนี่ยนะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามว่ามีหลายอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ว่ามันไปเบียดเบียนผู้อื่น มันเกิดทุกข์เกิดโทษกับผู้อื่น นะเราหลีกเลี่ยงไว้ดีเพราะว่า สิ่งที่เราทำมาไว้เนี่ยมันก็เป็นผลสืบเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะมีสภาพเขาเรียกว่าเราเคยทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นวิบากส่งผลมาเป็นยังไงเราต้องยอมรับ แต่นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชีวิตของคนทั่วไปเราจะไปบ่งชัดไม่ได้ว่า อดีตชาติเราเคยทำดีมาอยู่เรื่อยๆหรืออดีตชาติเราเคยทำชั่วมาปัจจุบันเราทำความดีหรือทำความชั่วอะไรอย่างนี้ แต่เรารู้เราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็ นะ ควรละเว้นบาปหิรินะโอตตัปปะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป นะไม่กระทำกรรมใหม่ด้วยกายวาจาใจที่เป็นสิ่งที่ชั่ว นะ ทำแต่สิ่งที่ดีเนี่ยทางของพระอริยะ ทำจิตใจให้แจ่มใสเนี่ย ทางพระอริยะทางนั้นเลยเราก็จำลองมาก็ได้ถ้าเป็นปุถุชน แต่เป็นนักปฏิบัติแล้วเนี่ยเราไม่ทำความชั่วด้วยการรักษาศีลศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ย ถึงจะเป็นพระสงฆ์ก็เป็นสมมติสงฆ์อยู่ดีก็เป็นปุถุชนนั่นแหละ นะไม่ทำความชั่วด้วยการรักษาศีล นะแล้วก็ควบคุมจิตใจของตนให้มันสงบกระวนกระวายจากสิ่งที่เคยทำอยู่เป็นประจำนะด้วยการเจริญสมาธิทำจิตของเราให้มีกำลังให้ตั้งมั่น นะให้มีสมาธิ นะแล้วก็ ถ้าจะให้ดีแล้วก็เจริญให้เห็นตัวปัญญาไปเลย แต่ก็นี่ใครที่เจริญจุดถึงตัวปัญญาเนี่ยมันก็คงจะต้องมีบารมีพอสมควรแหละเพราะว่า ส่วนมากก็ไปหลงติดในสมาธิ นะก็กว่าจะได้สมาธิขึ้นมาเนี่ยให้มารักษาศีลมันก็ยากกันเต็มทนหรือให้มาทำทานให้มา แต่สนใจในพุทธศาสนานี่มันก็คนสมัยปัจจุบันก็คงจะยาก นะเพราะว่าคนรุ่นใหม่นี่ก็เป็นไปตามยุคเป็นไปตามสมัยที่มันเป็นไปมันพัฒนาไป ดีก็ตามชั่วก็ตามเนี่ยคนดีอยู่ในคนชั่วคนชั่วอยู่ในคนดีผีอยู่ในคนคนอยู่ในผีนี่ครูบาอาจารย์เคยบอกว่า นะคนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าแยกธาตุธรรมออกมาเป็น นะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ยธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลเป็นฝ่ายอกุศลเป็นฝ่ายอัพยากฤต คือไม่ดีไม่ชั่ว ไม่เป็นทั้งกุศลไม่เป็นทั้งอกุศล นะอัพยากตาธรรมา พอทำดีก็เป็นกุศลธรรมา ทำชั่วก็เป็นอกุศลธรรมา นะทำแล้วเฉยๆอย่างเช่นทำเจริญสติสมาธิเนี่ยก็เป็นอัพยากตาธรรมาทำฌานทำสมาธิทำฌานเนี่ย เพราะฉะนั้นในเรื่องกิจกรรมในอดีตที่เราสร้างเอาไว้ที่มันเกิดผลขึ้นมาทำให้เรา เดี๋ยวบางคนมาบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วได้เข้าถึงเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยิ่งนั่งสมาธิเช้ากลางวันเย็นเลยนะตั้งวันละ3 4 4 รอบ 5 รอบ ยิ่งทำยิ่งถูกหวย นะ ก็ขออนุโมทนาด้วยเพราะเราทำความดีเนี่ยเราเคยทำทานมาไอ้หวยมันต้องถูกอยู่แล้วเนี่ยแต่ที่มันถูกถี่ขึ้นเพราะว่าเราเจริญสติสมาธิ นะวิปัสสนาเข้าไปเราปฏิบัติธรรมว่างั้นเถอะมันก็เลยงวดเข้า ทำให้ดูว่ามันถี่เข้า นะไอ้ตอนที่ความดีมันสนองผลมันก็สนองออกมาอย่างนี้ แต่คนที่ว่า สมมติว่าเราเคยทำความไม่ดีมาเป็นอาชีพสัมมาเป็นมิจฉากัมมันโตมิจฉาอาชีโวว่างั้นเถอะ เป็นอาชีพที่ไม่ชอบอาชีพ ที่ว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความบาปไอ้ความจริงไอ้พวกอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นอยู่การที่เราเอาไปใช้นะแต่ส่วนมากมันจะเป็นบาปมากกว่า อย่างถ้าเป็นพระเนี่ย ถ้าจะพกมีดอะไรเนี่ยมันก็ดูแล้วมันต้องเป็นมีดที่ว่ามันไม่เป็นอาวุธที่เอาไปประหัตประหารกันเนี่ย